เรื่องอุบาสกชื่อว่าจุลการ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภอุบาสกชื่อว่าจุลการ ตรัสพระธรรมเทศนาว่า อัตนาวกตังปาปังเป็นต้น ความพิสดารว่า วันหนึ่งพวกโจรขุดอุโมงค์อันเจ้าของทั้งหลายติดตามแล้ว จึงทิ้งห่อภัณฑะไว้ข้างหน้าของอุบาสกผู้ฟังธรรมกถาในวิหารตลอดราตรี เดินออกจากวิหารแต่เช้าตรู่มาสู่กรุงสาวัตถีแล้ว ก็หลบหนีไปโดยการที่กล่าวแล้วในเรื่องมหากาลนั้นแล พวกมนุษย์เห็นเขาแล้วพูดว่า คนนี้ทำโจรกรรมในราตรี ทำทีเหมือนจะฟังธรรมแล้วเที่ยวไป ท่านทั้งหลายจงช่วยกันจับมันไว้ดังนี้แล้ว โบยอุบาสกนั้น หมู่นางกุมภทาสีเดินไปท่าน้ำประสบเหตุนั้นจึงกล่าวว่า นายท่านทั้งหลายจงหลีกไป ท่านผู้นี้ย่อมไม่ทำกรรมไม่เห็นปานนี้ฉะนั้นดังนี้แล้ว กุมภทาสีนั้นเดินไปข้างหน้า ประสบเหตุนั้นจึงกล่าวว่านายท่านทั้งหลายจงหลีกไป ท่านผู้นี้ย่อมไม่ทำกรรมเห็นปานนั้นดังนี้แล้ว ให้มนุษย์พวกนั้นปล่อยเขาแล้ว เขาไปวิหารบอกแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ท่านขอรับก็กระผมถูกมนุษย์ทั้งหลายให้ฉิบหายแล้ว กระผมได้ใช้ชีวิตเพราะอาศัยนางกุมภทาสี กราบทูลความนั้นแด่พระศาสดา พระศาสดาเสด็จ ทรงสดับถ้อยคำของภิกษุทั้งหลายนั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายจุลการอุบาสก ได้ชีวิตเพราะอาศัยนางกุมภทาสี และความที่ตนไม่ใช่ผู้กระทำด้วยว่า ธรรมดาสัตว์เหล่านี้ทำบาปกรรมด้วยตนแล้ว ย่อมเศร้าหมองด้วยตนในอบายมีนรกเป็นต้น ส่วนสัตว์ทั้งหลายทำกุศลแล้วไปสู่สุคติและนิพพาน ย่อมชื่อว่าบริสุทธิ์ได้ด้วยตนเองดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาว่า บาปอันผู้ใดทำแล้วด้วยตนเอง ผู้นั้นย่อมเศร้าหมองด้วยตนเอง บาปอันผู้ใดกระทำแล้ว ด้วยไม่บริสุทธิ์ ผู้เป็นเฉพาะตน ความบริสุทธิ์และความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ ในเวลาจบพระธรรมเทศนาจุลการนั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แก่บริษัทผู้ประชุมกันดังนี้แล้ว เรื่องอุบาสกชื่อว่าจุลการจบ